สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องมหายาน วัชรยานกับมหายานในแบบว่า เทพเจ้าจีนของทางบ้านเรากันนะคะ ว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ จะบอกว่าทั้งสอง นิกายนี้นะคะ มหายานเหมือนกัน แต่ว่ามีความเหมือนและต่างกันตรงที่เหมือนตรงที่เขานิยมในการสวดมนต์นะคะ สวดมากๆนะคะ สวดแล้วก็ จะสามารถเข้าถึงครุธรรมหรือว่าครูบาอาจารย์ของแต่ละคนได้นะคะ ในสายวัชรยานนะคะ ก็จะเน้นเรื่องของการสวดมนต์ แต่เขาจะมีเรื่องของครุ มีอาจารย์บอกว่าเธอต้องสวดถึงองค์นี้นะ เธอมี เธอต้องสวดถึงครุองค์นี้นะ เป็นครุ เป็นอาจารย์ของเธอ เมื่อเธอไปรับ รับ รับครูแล้วอะว่าเธอต้องสวดถึงองค์เนี้ย เขาก็จะตั้งหน้าตั้งตาสวด สวดจนจิตเบาเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ท่าน แล้วเขาก็มีอาการ องค์ลงเหมือนกัน เหมือนกับเทพเจ้าจีน ของทางบ้านเรานะคะ ส่วนมหายานของบ้านเราก็คือ ท่านอมิตาภะ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มีเฮ่งเจียนาจารย์ แล้วก็เทพเจ้าต่างๆนะคะ ที่สร้างคุณงามความดี แต่ในเบื้องต้นน่ะเขาเหมือนกับว่า ไปร่วมงาน แล้วก็กินเจ ปฏิบัติธรรมก็คือมีการสวดมนต์บ้าง ไม่สวดบ้าง แต่ว่าได้ไปประกอบพิธีได้ไปร่วมงานอย่างเงี้ยนะคะ บ่อยๆหลายครั้งเข้า เทพเจ้าก็มาจับนะคะ พอมาจับปุ๊บก็คือมีอาการเหมือนกับว่าเจ้าเข้า หลังจากนั้นก็ต้องไป ฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะคะ ก็ต้องไปถาม เทพนะคะว่าเป็นพวกร่างทรงอะค่ะว่าเราเนี่ยมีองค์เป็นอะไร ส่วนใหญ่จะรู้แล้วแหละว่าองค์เป็นอะไร แต่ก็คือถามเพื่อความแน่ใจ เจ้าแม่กวนอิม พระจุนทีอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะบอกมา แล้วก็ให้ปฏิบัติตัวอย่างไร ทำอย่างไร ก็จะเน้นเรื่องของการปฏิบัติสวดมนต์ แล้วก็กินเจบ้าง รักษาศีลอะไรเงี้ย ทำทานบ้างเป็นโอกาสอะไรเงี้ยนะคะ ลักษณะก็คือเทพจะมาจับองค์จะมาจับแล้วเราอ่ะจะมีการฝึกแบบก้าวกระโดดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาจะมีสัมผัสพิเศษบ้าง ในแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน หน้าที่ก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไปสายวัชรยานนะคะ ก็คือ เราจะมีคุรุ คอยนำพาปฏิบัติ แม้กระทั่งตอนนอนหลับ นั่งสมาธินอนหลับ หรือว่าสวดภาวนาก็จะสามารถเข้าถึงธรรมในสายยานของแต่ละคน พระแม่ตาลาบ้าง หรือว่าคุรุปัทมะ หรือว่า องค์เจ้าแม่กวนอิม หรือว่าจะเป็นแนว หลุดพ้นแบบตันตรยาน หรือว่าหลุดพ้นแบบเข้าถึงท่านอมิตาภะอย่างเงี้ยนะคะ เข้าแดนสุขาวดีพุทธเกษตร ส่วนใหญ่มหายานก็จะเน้นเพื่อไปเป็นพุทธเจ้านะคะ เข้าหลักของตรียานนะคะ ก็คือตรียานเขาจะแบ่งเป็นสามอย่าง สาวกยาน ปัจเจกยาน และโพธิกยาน สูงสุดก็คือการเข้าถึงพระพุทธเจ้านะคะ ฉะนั้นในสายมหายานเนี่ย เพื่อที่จะเป็นยานใหญ่นะคะ ไม่ใช่ยานระดับสาวก เขาจะต้องไต่ระดับตั้งแต่พระสาวกยานปัจเจกยานและโพธิคยานเพื่อเข้าถึงวิมุตติ ในรูปแบบของโพธิจิตคือการเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ก็จะไปบังเกิดเป็นลูกศิษย์ของท่านอมิตาภะพุทธเจ้า แล้วก็ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่ดินแดนนั้นได้ประมาณนี้